เอาละค่ะช่วงนี้นะคะก่อนจะไป
ค่ะ
เห็นหน้าตาอาหารที่น่าทานก่อนเที่ยงนะแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยมาพูดถึงเรื่องของความปลอดภัยของเราก่อนดีกว่านะคะในช่วงนี้เนี่ยอากาศร้อนร้อน
อืมค่ะ อืมยังไงคะ ค่ะ มากค่ะ
ไม่รู้จะเอาความร้อนมาจากไหน
ร้อนเตรียมรับสงกรานต์ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ใช่ร้อนมากเลยนะคะแบบมันร้อนอบทรมานยังไงบอกไม่ถูก
เอาอ้าวอบอ้าวนะคะ
แล้วก็แดดแรง
มากเหมือนกันค่ะ
แรงมากนะคะและอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของฝุ่นละอองที่ตอนนี้เนี่ยทางภาคเหนือ
โอ้โฮ ภาคเหนือค่ะอืม
กำลังเผชิญกันอยู่นะคะแม่หนูก็ป่วยไปแล้ว
เหรอคะอืม
ใช่เป็นหวัด
เห็นบอกว่าเป็นแบบว่าทีแรกคนเขานึกว่าหมอก
และหลายๆคนก็เป็นกันเยอะค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่าเป็นควัน
ใช่เพราะปกติจริงๆแล้วอะเป็นอย่างนี้เกือบทุกปีแต่ปีนี้เป็นมากที่สุด
อ๋อค่ะ มากกว่าใช่ไหมคะ
แล้วตรงโซนบ้านหนูอำเภอแม่สายดันเป็นเยอะที่สุดด้วยเพราะว่าอยู่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะคะก็แบบโอ้เยอะเลยนะคะก็เป็นห่วงสุขภาพแล้วก็ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะคะเรื่องของการขับรถ
อืม นะคะ พอดีเลย อืมๆๆๆนะคะ ค่ะ อืม
นะคะเพราะตอนนี้เนี่ยกระทรวงมหาดไทยนะคะกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะออกมาบอกประชาชน
อืม อืม
ว่าจะมีการปฏิบัติตัวอย่างไรระหว่างขับรถ
ค่ะ
ท่ามกลางแสงแดดจัดแบบนี้อากาศร้อนแบบนี้
อืม อืม
และมีฝุ่นละอองเยอะแบบนี้อันดับแรกเลยนะคะเรื่องแรกก็คือการเผชิญกับแสงแดดที่จ้าจนเกินไปบางคนเนี่ยคือถ้าเป็นคนขับรถเนี่ยจะรู้อยู่แล้ว
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ว่าขับรถตอนกลางวันมันง่วง
ใช่ไหม
มากเพราะส่วนใหญ่นะคะจากที่เคยสัมภาษณ์
อืม
<laughs> คนที่ขับรถตลอดเนี่ยเขาบอกว่าขับรถกลางคืนสบายกว่ากลางวัน
ค่ะ อา อืม
กลางวันมันง่วงแล้วแสงมันเข้าตา
เพราะมันไม่มีแสงเข้าตาใช่ไหมคะอืม
ใช่ค่ะก็คือแนะนำนะคะจาก กระทรวงมหาดไทยเนี่ยก็คือให้สวมแว่นกันแดด
ค่ะ
แล้วก็เอาพวกที่บังแดดนะคะ ปัดลงมาก็จะช่วยบรรเทาได้แต่ว่าถ้าจะให้ปิดรอบด้านอันนี้ไม่แนะนำ
อืม อา นะคะ ไม่ได้นะคะเดี๋ยวเผื่อรถมาไม่เห็น
ใช่เพราะว่าแบบว่าทัศนวิสัยในการขับรถจะไม่ดีนะคะก็ต้องเปิดให้หมดแต่ว่าเราป้องกันที่ดวงตาของเราก่อนดีกว่าบังแสงแดดไว้นะคะและอย่างหนึ่งคือบรรเทาอาการง่วงนอนก็พักตามจุดพักรถต่างๆนั่นแหละง่ายๆใช่ค่ะ
อืมค่ะ นะคะค่ะ ค่ะ อืม เดี๋ยวนี้เขาจะมีจุด นะคะแม้กระทั่งที่ทางด่วนนี่ก็มี
อืม
เหมือนห้างกันเลยทีเดียวนะคะ <chuckles>
ใช่ค่ะ ของบรรดาแบบเดินซื้อของฝากนะเป็นร้านกาแฟ
โอ้โฮ ผ่านทุกวันเลยค่ะซาลาเปาน่าทานมากค่ะ <chuckles>
เออ เนาะของฝากต่างจังหวัดต่างๆอะไรเงี้ยเนาะก็มาขายกันนะคะ
ใช่ค่ะอืม ค่ะ
ก็แวะดูสักนิดนึงทำให้คุณเนี่ยบรรเทาอาการง่วงนอนได้อืม
อืม ใช่ ลงไปช็อป
ใช่แล้วนะคะหรือว่าตามบริการแบบศูนย์บริการน้ำมันต่างๆปั๊มน้ำมันก็ช่วยได้นะคะเอาละค่ะต่อไปถ้าเกิดจะขึ้นเหนือกันบ้างต้องเผชิญกับฝุ่นละอองเขาบอกว่าง่ายๆเลยก่อนที่คุณจะเข้าถึงโซนที่เป็นฝุ่นละอองควรทำความสะอาดกระจกก่อนเพราะบางทีถ้ามีฝุ่นอยู่แล้วแล้วไปเจอฝุ่นอีกก็ยิ่งจะมองไม่เห็น
ค่ะอืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม
นะคะง่ายๆฟรีๆปั๊มน้ำมันค่ะน้องเช็ดกระจกให้หน่อย
อีกแล้วนะคะอืมใช้บริการกันนิดหนึ่งค่ะ
<laughs> ใช่ค่ะเอาให้คุ้มกันเลยนะคะก็เช็ดกระจกก็จะทำให้ทัศนวิสัยในการมองเห็นเนี่ยชัดเจนขึ้นนะคะแล้วก็เป็นการที่ป้องกันฝุ่นละอองด้วยแล้วบางทีเนี่ยอาจจะไปตรงถนนที่เขาเพิ่งทำใหม่อะไรเงี้ย
ค่ะอืม อืม อืม
เบี่ยงขึ้นเบี่ยงลงฝุ่นนี่คลุ้งไปหมดหรือว่าเดินทางต่างจังหวัดที่มีรถบรรทุกเยอะๆเขาก็จะแบบพาฝุ่นตลบมาเลยก็จะเป็นการป้องกันได้เหมือนกันนะคะและอีกอย่างหนึ่งก็คือป้องกันอุบัติเหตุนะคะเวลาขับรถนานๆอย่างที่บอกว่าให้พัก
อืม โอ้โฮฝุ่นตลบกันเลยทีเดียวนะคะอืม ค่ะ ค่ะ อืม อาสำคัญมากๆเลยค่ะ
ถ้าง่วงก็ต้องพัก ใช่ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือการพักรถยนต์และเครื่องยนต์อันนี้ก็สำคัญเพราะว่าอากาศร้อน
อืม มันเป็นเครื่องจักรอะเนาะ
ใช่ค่ะ
คนก็ต้องพักเครื่องจักรก็ต้องพักเหมือนกัน
อืม คนก็ร้อนรถก็ร้อนก็ต้องพักกันทั้งสองอย่างแต่ว่าบางทีเนี่ยต้องแนะนำนะคะว่าคนที่ไปพักตามจุดบริการน้ำมันต่างๆควรจะดับรถ
อืมนะคะ ค่ะ อืมๆนะคะ
ไม่ใช่ว่ามีคนอยู่ในรถเอ้ยยังเปิดแอร์อยู่อันนั้นไม่ได้เป็นการพักรถนะคะ <laughs> ต้องดับสนิทแล้วลงมาข้างล่างก็ได้เดินซูเปอร์มาร์เก็ตตากแอร์เล่นก็ได้เออ
อืม ใช่นะคะ อืม ค่ะ แล้วเป็นอันตรายด้วยนะคะอย่างที่เกิดเหตุกันมามากมายเลยที่เราทราบตามข่าวอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะก็พักรถแล้วก็แต่ว่าไม่ได้พักรถก็คือเปิดแอร์แล้วก็เผลอหลับไป
อืม อาใช่
โอ้โฮ ขาดออกซิเจนค่ะ
ใช่อย่างที่เคยเตือนกันไว้เสียชีวิตนะคะออกมาข้างนอกดีกว่ามานั่งอะไรอย่างเงี้ยเพราะเดี๋ยวเนี้ยปั๊มน้ำมันเขาก็ทำดีหมดแหละ
เสียชีวิตกันเลยทีเดียวนะคะอืมอันตรายค่ะ ใช่ทำเหมือนบ้านเลยอะเหมือนสวน
อืม เอออยู่กันนอนกลิ้งกันได้สบายเลยตามพวกม้านั่งต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ถ้าไปกันเยอะๆก็ลงไปคุยกันเฮฮาข้างล่างก็เย็นได้เหมือนกันนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องฝุ่นละอองฝากไว้นิดหนึ่งนะคะก็คือใครที่ขี่มอไซค์อันนี้ก็ต้องห่วงคนขี่มอไซค์ด้วย
<chuckles> อืมค่ะ อืม ค่ะ โอ้โฮ ใช่ๆๆอืม
สวมหมวกกันน็อกยังไม่พอเดี๋ยวนี้ก็ต้องปิดอีกอะ
ปิดแบบว่าให้แนบสนิทเลยนะคะ
อืมใช่นะคะป้องกันนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือการเปิดไฟตัดหมอกอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันเพราะว่าเป็นปัญหามากว่าบางทีเนี่ยเราสองคนอาจจะไม่ได้ไปเห็นของจริงเห็นตามภาพข่าวแต่ว่าถ้าเกิดคนขับรถอะมันต้องมีอะไรบังอีกหลายชั้นน่ะ
อืม อืมค่ะ ค่ะ อืม โอ้โฮ ไปยืนอยู่ตรงณจุดนั้นน่ะโอ้โฮเขาคงจะแบบว่าควันแบบ
อืม ใช่ๆสุขภาพจิตสภาพถนน
บังนะคะนึกถึงเพลงพี่เบิร์ดขึ้นมาเลยอะทีแรก
หมอกจางๆและควัน <laughs> เราก็ต้องตัดมันออกมาให้หมดนะคะหรือช่วยบรรเทากับมันได้เออนะคะด้วยความปลอดภัยจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะกระทรวงมหาดไทยนั่นเองค่ะอืม
เออนั่นแหละค่ะ <chuckles> อาค่ะ อืม อืมนะคะ อืม ค่ะ อืม ดีมากๆเลยค่ะ
ใช่แล้วเหมาะกับช่วงนี้เลยอืม
อืมนะคะ
ค่ะ
อะนะคะมากันที่
อาหาร
อาหารใช่ไหมคะ
ค่ะ
อาหารนี่ถ้าพูดถึงอาหารอยากทานอะไรคะตอนนี้
ตอนนี้เหรอคะอยากทานส้มตำ
อาส้มตำนะคะก็มีประโยชน์ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวกันเลย <laughs> อาจจะเป็นเมนูอะไรคะวันนี้
<chuckles> อะเป็นเมนูแกงมัสมั่นค่ะ
อ๋อมัสมั่น
อืม
อืม
นอกจากจะอร่อยแล้วเนี่ยเขาติดอันดับโลกค่ะ
ค่ะ อาใช่แล้วใช่แล้ว
อืมเป็นอาหารที่อร่อยที่สุดในโลก
อืม
โอ้โฮนะคะ ภายในทั้งหมด50รายการ
ค่ะ
นะคะของเราก็ติดไปเป็นอันดับที่
อันดับที่หนึ่งไปเลยอืม
1กันเลยทีเดียวนะคะเมื่อก่อนจะเป็นผัดไทย
ค่ะ
นะคะแต่ตอนนี้เป็นแกงมัสมั่น
ผัดไทยต้มยำกุ้งนะ
อืมก็เป็นที่น่ายินดีมากๆเลยที่หลายๆคน่เนี่ยต่างประเทศนะคะเขารู้จักแกงมัสมั่นของเราแล้วนะคะตอนนี้
ใช ค่ะ อืม ค่ะ
อะอร่อยมากๆเลยนะคะทีนี้เรามาดูดีกว่าว่าสรรพคุณทางยาเนี่ยของเจ้าแกงมัสมั่นเนี่ยมีอะไรบ้าง
อืมค่ะ
เริ่มต้นกันเลยที่เนื้อไก่เนี่ยนะคะอันนี้ก็จะมีโปรตีนสูงมากๆเลยนะคะแล้วก็คุณสมบัติพิเศษอย่างหนึ่งของเนื้อไก่เนี่ยก็คือช่วยดูดซับเครื่องปรุงเข้าไปให้ชุ่ม
ค่ะ
นะคะก็
โอ้ย
เวลาเรารับประทานแกงมัสมั่นจะสังเกตได้เลยว่ามันไม่ใช่แค่รสชาติของไก่อะมันเป็นรสชาติของเครื่องแกง
ค่ะ อืม เครื่องเทศเครื่องแกงอืม
เครื่องเทศเครื่องแกงใช่ค่ะเมื่อรับประทานแล้วก็จะรู้สึกว่าเข้มข้นกว่าปกตินะคะด้วยความที่มันซึมเข้าไปนอกจากนั้นค่ะยังมีโปรตีนที่มีกรดอะมิโนอยู่หลายชนิดมากๆเลย
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งกรดอะมิโนเนี่ยเป็นสิ่งที่ร่างกายเราต้องการมากๆนะคะเพราะฉะนั้นก็รับประทานกันเยอะๆแล้วกันนะคะแล้วก็มีเกลือแร่ด้วยเรียกได้ว่าครบครันเลยในเนื้อไก่นะคะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นอกจากนั้นก็ยังมีแคลอรี่ที่ ต่ำด้วยนะคะต่ำกว่าเนื้อสัตว์อย่างอื่น
อืม ค่ะ
นะคะอันนี้ไม่รวมถึงปลานะคะหมายถึงถ้าเทียบกับเนื้อหมู
ใช่ถ้าเราใช้ ใช้ส่วนอกอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ
ก็จะลดความอ้วนได้เนาะ
ใช่นะคะก็จะเป็นบริเวณที่มีไขมันต่ำมากที่สุดนะคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ต่อมาเลยนะคะในไก่นี่บอกไปแล้วทีนี้มาดูที่มะพร้าวกันบ้างค่ะขาดไม่ได้เลยก็คือกะทินั่นเอง
อืม ใช่ต้องใส่กะทินิดนึง
ใช่ค่ะเขาบอกว่ามะพร้าวเนี่ยจะมีความที่มีด่างสูงมากๆเลยเป็นผลไม้ที่มีด่างสูงค่ะอันนี้ก็เลยทำให้สามารถที่จะป้องกันคนที่มีกรดมากๆนะคะเพราะกรดกับด่างนะคะก็จะแตกต่างกันอยู่แล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ ต้องไปทำให้มันสมดุลคือทานเข้าไปอา
ใช่ค่ะ ก็รับประทานน้ำมะพร้าวอันนี้นอกเรื่องนิดนึงนะคะคุณผู้ชมคือนอกจากกะทิแล้วเนี่ยนะคะรับประทานน้ำมะพร้าวเนี่ยดีมากๆใช่ค่ะช่วยในเรื่องของการไหลเวียนโลหิตได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะต่อมาเรามาดูเครื่องเทศอย่างอื่นกันบ้างไม่ว่าจะเป็นขิงอบเชยนะคะอันนี้ก็บอกว่าช่วยขับลมค่ะนะคะแล้วก็ช่วยแก้หวัดได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะลูกจันทร์ลูกยี่หร่านะคะแล้วก็
ค่ะ อืม ก็ช่วยได้ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อายี่หร่า
ลูกกระวาน
ค่ะ
นะคะนี่ก็จะช่วยขับลมในลำไส้เหมือนกันค่ะแก้อาการจุกเสียดในท้องนะคะเพราะฉะนั้นรับประทานแกงมัสมั่นอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ
อืม กินมัสมั่นแกงแก้วตานะคะค่ะ
ครบครันมากๆเลยทีนี้ทราบแล้วใช่ไหมคะว่าเมนู เที่ยงนี้จะเป็นอะไร
โอ้ตอนนี้คงทำไม่ค่อยทันนะคะเป็นตอนเย็นได้
<laughs> ทำไม่ทันไปหาซื้อ ไปหาซื้อแล้วกัน
เพราะจริงๆการปรุงพวกมัสมั่นคือต้องนานนิดนึง
ค่ะ ใช
เพราะว่าเครื่องแกงมันจะได้เข้าไปสู่เนื้อไก่โอ้โหแล้วข้าวสวยร้อนๆนะคะคุณผู้ชม
่ อืม อืม <laughs> ค่ะก็เรียกได้ว่าบอกเมนูให้คุณผู้ชมไปแล้วละกันนะคะอาจจะใส่เป็นเนื้อก็ได้นะคะใครจะรับประทาน
ค่ะ เป็นไอเดีย ค่ะ ใช่ค่ะได้หมดเลยไม่ว่าเป็นหมูเป็นเนื้อหรือว่าใส่พวกมันฝรั่งลงไปก็ได้
นะคะ อืม ค่ะ
แต่ถ้าเป็นภาคเหนือนะเขาจะเรียกอีกอย่างหนึ่งคือมันจะมี
เรียกว่าอะไรคะ
พวกแกงฮังเล
อ๋อเคยทานค่ะ
ก็จะใส่เหมือนกันบางคนเนี่ยเขาจะใส่เป็นพวกฟักนะ
อร่อยมากๆอืม
ฟักแบบว่าฟักลูกใหญ่ๆอะค่ะ
ใส่แทนมันฝรั่งใช่ไหมคะอืม
ใส่แทนไปได้มันก็จะให้ฤทธิ์เย็นขึ้น
นะคะ
เนาะใส่ได้หลายอย่างเลย
ค่ะ
ค่ะ
หิวแล้วค่ะ <chuckles>
เป็นไอเดียนะคะ ค่ะก็เป็นมัสมั่นก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่จะดีต่อสุขภาพได้นะคะเอาละค่ะต่อไปมาพูดถึงเรื่องรับประทานอาหารกันต่อแต่ว่าอย่างที่ประเด็น
อืม ค่ะ
SMS เราถามไปว่าคุณชอบทำอะไรระหว่างกินข้าว
ค่ะ อืม
บางคนเนี่ยถ้าชอบฟังเพลงนี่ต้องฟังเลยเขาบอกว่าคนที่ฟังเพลงเร็วฟังเพลงเร็วระหว่างกินข้าว
อืม ค่ะ
ทำให้กินได้เยอะขึ้น
นะมันจังหวะมันเร่งเร้านิดหนึ่งนะคะ
อืม เหมือนมันเร่งจังหวะ ใช่เหมือนเวลาเราฟังเพลงเร็วเราก็อยากแบบขยับขยายส่ายสะโพกอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ยิ่งถ้าเป็นเพลงร็อกนี่นันๆไม่อยากจะนึกถึงเลยนะคะเดี๋ยวส่ายหัวไปด้วย
อืมตักข้าวโจกคือ ปึก ปึกตามจังหวะเสียงเบสเนาะ
อาไม่ได้นะคะอย่างงั้นเดี๋ยวติดคอค่ะ
<laughs> ไม่ได้นะคะใช่แต่อีกอย่างหนึ่งคือผลวิจัยอันนี้คือแบบเป็นสองด้าน
ค่ะ ค่ะ อืม
ฟังเพลงเร็วทำให้กินเยอะ
ค่ะ
แต่ถ้าฟังเพลงช้าทำให้เรากินช้าลง ทำให้เราค่อยๆอิ่มไปเรื่อยๆใช่มันมีคือเพราะมันมีส่วนจริงๆนะคะเพราะเวลาเราไปแบบว่าพวกร้านอาหารที่อาจจะเปิดเพลงเร็ว
อืม โรแมนติกด้วยเนาะ ค่ะ อืม
ลองสังเกตดูว่าเราจะกินเยอะขึ้นไปตามจังหวะมือมันจะไปเองนะปึกปึกปึก
อืม <chuckles> ตัวเตอนี่จะโยกไปเองนะคะ
ใช่ แต่ถ้าเป็นร้านอาหารภัตตาคารต่างๆที่เขาเปิดเพลงคลาสสิกเพลงิช้าๆเราก็จะค่อยละละเมียดกินไปเรื่อยๆเอออันนี้มันมีส่วนจริงๆนะคะอันนี้คือผลวิจัยนะคะของเขาว่าถ้าเกิดคุณต้องการที่จะทานน้อยลงให้ฟังเพลงช้า
ค่ะ ช ลๆนิดหนึ่ง ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ต้องการทานให้มันเร็วขึ้นหรือว่าคนอยากเพิ่มความอ้วนเนี้ย
อืม อาอยากจะเพิ่มน้ำหนัก
ก็จะทาเอาก็ฟังเพลงเร็วไปด้วยทานอาหารไปด้วยก็ได้นะคะอันนี้ก็เป็นอีกผลวิจัยหนึ่งที่มีประโยชน์ทีเดียว
ค่ะอืม ค่ะ มีประโยชน์มาก
เพราะว่าเพลงเนี่ยมีผลต่อความรู้สึกนึกคิดของมนุษย์เหมือนกัน
ๆใช่ใช่ค่ะเวลาที่เราเครียดๆถ้าไปฟังเพลงเศร้าก็จะยิ่งเศร้ากัน
ใช่แล้วนะคะเพราะมันเร่งอัตราการกินได้เร็วขึ้นหรือว่าการทำงานของร่างกายใช่
ใหญ่นะคะ อืม จังหวะหัวใจด้วยเนาะ อืม
แล้วเวลาบางทีคนถ้าออกกำลังกายแล้วชอบฟังเพลงไปด้วยเดี๋ยวนี้มันจะมีพวกเครื่องฟังที่น้ำหนักเบาๆเนาะ
ค่ะ อืม ใช่ๆๆอืม
มันก็จะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นด้วยเอออันนี้มีผลต่อทุกอย่างเลยอืม
อืม อืมแต่เวลาออกกำลังกายก็แนะนำให้เป็นเพลงเร็วจะดีกว่านะคะเพลงช้าเดี๋ยวจะแบบว่านะคะ
ใช่ค่ะเพราะมันจะช่วยเร่งอัตรา ขี้เกียจ <chuckles> ใช่เออเนาะก็มีผลต่อการรับประทานและการออกกำลังกายนะคะยังไงใครที่อยากลดน้ำหนักก็เปลี่ยนเพลงเป็นช้าๆหน่อยละกันนะคะก็จะช่วยคุณได้เหมือนกัน
วิ่งช้าไปด้วยอันนี้ไม่ได้นะคะ <chuckles> ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ละวันนี้นะคะครบถ้วนเลยทีเดียว
ครบถ้วนนะคะอื้อฮือดีมากๆเลยอะ
ค่ะ พรุ่งนี้นะคะมีเรื่องราวที่ผู้หญิงไม่ควรยอมผู้ชายมาฝากกันด้วย
นะคะ
ว่าจะต้องมีเรื่องอะไรบ้างที่ไม่ควรยอมเขา
อืมไม่ยอมทุกเรื่องเลยได้ไหมคะ
อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะแต่ต้องทะเลาะกันนิดนึง <chuckles> ค่ะเอาล่ะ
<chuckles> อืมนะคะพรุ่งนี้ก็ต้องคอยติดตามแล้วกัน
ใช่แล้ววันนี้มีคำคมมาฝากกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เรียนรู้ให้เหมือนกับว่าเราจะใช้ชีวิตอยู่ตลอดไป ใช้ชีวิตให้เหมือนกับว่าเราจะตายในวันพรุ่งนี้ค่ะอืม
นะคะ
คมมาก
การเรียนรู้ไม่มีวันจบสิ้นนะคะใช้ชีวิตให้เหมือนพรุ่งนี้เราจะไม่อยู่
ๆอืม
และเราจะทำวันนี้ได้ดีที่สุด
อืมทำทุกวินาทีให้ดีที่สุดแล้วกันค่ะ
ใช่แล้วนะคะเอาละค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะเสื้อผ้าของเรานะคะจาก
ค่ะ
Eco Flower Indie Punk Berry I Am Pie และร้านไนสุเกะค่ะ
ค่ะขอขอบคุณค่ะเครื่องสำอางจาก BSC ค่ะแล้วก็รวมถึงแต่งหน้าค่ะโดยพี่น้องกบซินดี้กรุ๊ปค่ะ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะหมดเวลาของเราทั้งสองคนแล้วนะคะพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดิม 11 นาฬิกาทางช่องบางกอก Channel วันนี้นุกค่ะ
ค่ะรันรันค่ะลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วค่ะ
ค่ะต้องรับ ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สนับสนุนให้ผู้หญิงคิดเป็นโดย CD Call Center คิดถึง CD ที่นี่เบอร์เดียว